โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ เกม Roblox เลยครับโอ้โห หัวใครแม่งใหญ่มาเริ่มเธอเลยวะน่ะ ก็วันนี้เรามาเล่น Roblox อะ มันก็ตามคุณนะ ไอหัวยักษ์เขาทำไมมาตามผมวะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรามาเล่น ด่าน Big Brain นะครับก็คือสมองยักษ์นะครับผมชอบเล่นอะไรแบบนี้มากเลยนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยได้อัดคลิปไปหลายครั้งแต่คลิปมันหลุดนะครับผมเลยได้ทำจนถึงนี่นะครับนี่ตอนแรกมันยังมีสมุดอันแรกอยู่นะครับนี่2 IQ ผมก็ทำมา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 ทำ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 แล้วก็ทำแล้วก็ทำแล้วก็ทำ แล้วก็ทำ จนถึงสมุดนี้แหละครับ นี่คือความพัฒนาของผม นี่ แล้วผมได้โดดขึ้นสูงมากจนไปถึงเกาะแรกเกาะที่2เกาะ3เกาะ4เกาะ5เกาะ6แต่เกาะสุดท้ายนะครับผมไอ้นี่นะครับไม่ได้ไปเพราะว่าผมยังไปไม่ได้นะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็คือให้กดแบบนี้นะครับ หู หัวใหญ่มากเลยเนี่ยเพื่อนแข่งกันเปล่าแข่งกันเปล่าเพื่อนใครหัวใหญ่กว่ากัน มาดีมาแข่งกันเอาเพื่อนหาย ท่านผู้ชมผมเป็น ไงหัวผมใหญ่เปล่าดูดิ เดี๋ยวเราก็กดไปเรื่อยๆเลยนะครับยิ่งหัวใหญ่นะครับมันก็ยิ่งโดดสูงนะครับดูนะตอนนี้ผมหัวใหญ่เท่านี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมโดดให้ดู เป็นไงท่านผู้ชมเนี่ยเห็นเกาะหนึ่งไหมเมื่อกี้มันมีเกาะด้วยนะครับมันคือเกาะอันแรกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราโดดไปจนถึงเกาะที่2ดีกว่านะเห็นไหมเห็นเกาะที่2ไหมครับท่านผู้ชม เป็นไงคุณผู้ชม สุดยอดไหมมาเดี๋ยวเราโดดไปอีกจนถึงเกาะที่3เลยแปะ เฮ้ยเกาะที่3นี่ไงท่านผู้ชมเกาะที่3ว้าว ว้าว หล่นลงมาอู้ก็หล่นลงมาก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ ท่านผู้ชมเป็นไง โอ้โห สุดยอดไปเลยหัวผมใหญ่ละ แข่งกันบ้าล่าเป็นไงหัวผมใหญ่ ที่ โอ้โห หัวใครวะเนี่ย ยังใหญ่เลย โอ้โห หัวก็ใหญ่เกินท่านผู้ชมหัวมันใหญ่เกิน เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปเกาะ สุดท้ายเลยนะครับ อุ๊ย อันนี้เกาะที่เท่าไหร่วะเนี่ย ทำไมผมเอาสมุดออกไม่ได้ผมฆ่าตัวตายก่อนแป๊บ เอ้ย ยังไม่ฆ่า ยังไม่ฆ่า เดี๋ยวเรากลับเกาะ อันนี้คือเกาะแรกนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูเกาะแรก เกาะแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เอา IQ ก่อนแป๊บ โอ้โห ท่านผู้ชม ถ้ามีเสียงฟ้าร้องก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมว่าบ้านผมมันน่าจะฝนตกนะ อันนี้คือเกาะหิมะนะครับ เอา IQ ก่อนแป๊บ โอเค เดี๋ยวเราไปเกาะที่3กันเลย เกาะทะเลทรายนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราปุ๊บ มา เดี๋ยวเราจะเดินแบบนี้ดีกว่า หัวผมหาย โอเคท่านผู้ชม ต่อไปไปเกาะที่4 เป็นเกาะอะไรก็ไม่รู้นะครับ เกาะปูนเหรอ เกาะหินเหรอ ช่างเถอะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเลยนะครับ ต่อไปเกาะที่5นะครับ มันเป็นดวงอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นดาวอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันเริ่มออกนอกโลกแล้วนะครับ อันนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอลองก่อน โอเค yes hello เอา อะไรกันเนี่ย กดอะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกาะต่อไปกันเลยนะครับ ก็คือดวงจันทร์นะครับ นี่คือเกาะนี้ดวงจันทร์ เอา IQ มาก่อน เอ้ย ก่อนอื่น เราได้เก็บ IQ นี้ยัง เก็บยัง โอเค เก็บแล้วท่านผู้ชม โอเค ดูหัวของผมดิ โอ้โห ใหญ่เท่าดาวเลยเนี่ย ดูดิท่านผู้ชม หัวผมใหญ่เท่าดาวเลย โอ้โห สุดจัดเลยครับท่านผู้ชม โคตรสุดจัดนะ โอเค โอเค หัวผมเต็มแล้ว สมองผมเต็มก็ต้องไปขาย ใครบ้านไหนเอาสมองไปขายวะท่านผู้ชม ผมขอตายก่อนแป๊บ โอเค ฆ่าตัวตายก่อน มันมีอันนี้ขึ้นมาไม่หยุดเลยอะ คือตายแล้วยัง เฮ้ยตายแล้วเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราจะเก็บสมองไปซื้ออันนี้เลยนะครับ นี่ 500 ล้านนะครับ อันนี้ก็ น่าจะ15ไอ้10อะไรวะ 1,500 ล้าน อันนี้ก็5,100 ล้านมั้ง อันนี้ก็ 15,100 ล้าน เอ้ย 15,000 ล้าน อันนี้ก็ 5,000 ล้าน ไม่มีร้อยล้าน อันนี้ก็ 50,000 ล้านนะคะ นี่ 50,000 ล้าน อันนี้ 500,000 ล้าน อันนี้ 3 ล้านล้าน อันนี้ก็ 15 ล้านล้าน อันนี้ 50 ล้านล้าน อันนี้ 500 ล้านล้าน โอ้โห 500 ล้านล้าน ใครจะไปเก็บถึง ไอ้หนูแข่งกันเปล่า ใครหัวโตกัน เดี๋ยวเราจะโดดขึ้นไปเลยนะครับ What the fuck นี่เป็นไงคุณผู้ชม โอ้ ตกลงมา ปึ๊บ โดดทีนี่ถึงเกาะแรกเลย ปึ๊บ โอเคคุณผู้ชม เราจะโดดไปเรื่อยๆเลยนะ ถ้ามันไม่ตกอ่ะ โอเค ตอนนี้น่าจะโดดสูงขึ้นนะ นี่ เป็นไงถึงเกาะที่3เลยไหม โอ้ my god เดี๋ยวเราจะโดดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราปั๊มไอ้นี่ก่อนหัวสมอง ปั๊มหัวสมองอันชาญฉลาดก่อน เฮ้ย เอาโดดติดเกาะอีก โอ้โห ฟูโอ้โห หัวติด ท่านผู้ชม ไม่ โอ้โห ลงมาแบบพิ้ว โอ้โห นี่ อันนี้สุดยอด ปึ๊บ โอเค มาถึงเกาะนี้แล้ว โอ้โห ผู้ชมสุดยอดไปเลยนะ เดี๋ยวเราโดดต่อ โอ้โห โดดทีเกือบถึงเกาะที่4อ่ะ บอกเลย เฮ้ย ใช่เปล่า ไม่ใช่ท่านผู้ชม ไม่ใช่วะ หุ้ยเกาะ หุ้ยท่านผู้ชมฝนตก โอ้โห ขออภัยเสียงด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ จะโดดขึ้นไปอีกนะ ไม่รู้ว่าจะสูงสุดเท่าไหร่ โอ้โห เยียบ โอ้โห โดดสูงเหมือนกันนั้นเนี่ย บอกเลยคุณผู้ชม ก็ถ้ามีเสียงฝนตกก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อน ถ้ามีเสียงฝนตกก็ขออภัยนะครับ เก็บตังค์ก่อน นี่ไงไปเกาะที่5แล้ว ต่อไปเกาะที่6ตกลงมาเกาะที่5จึ๊บ โอเคคุณผู้ชม part นี้เราจะเอาไว้เท่านี้ไหมเดี๋ยวเรารอเก็บก่อน ถ้ามีเสียงผลก็ ฝนอะไรล่ะฝน โอ้โหฟ้าร้องอย่างดังโอ้โหเสียงฝนตกโอ้ วันนี้ฝนตกนะคุณผู้ชม หวัดดีแจ็คสเปโร่หรือเปล่าเนี่ยนายเนี่ย นายคือแจ็คสเปโร่หรือเปล่าเราหัวใหญ่ที่สุดแล้วมั้งเนี่ย เต็มหัวเต็ม เอาไม่ขายด้วย โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเลยนี่ให้ได้นะ นี่เป็นไงใครหัวใหญ่กว่ากันดูซะก่อน ใครหัวใหญ่เร็วกว่ากัน โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำให้เยอะๆเลยนะ เป็นไงเป็นไงผมใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟแล้ว บอกเลย ไม่มีใครใหญ่กว่าผมในเซิร์ฟเอาหัว เป็นไงเป็นไง หัวผมใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟแล้วบอกเลย ใครที่มาขวางทางแล้วก็โดนดีแน่ ไอ้หนูว่าไง จะมาอยู่ในหัวพี่ทำไม ไอ้น้องโอ้โห บอกไว้เลยใครหัวใหญ่สุด ดูไว้ซะก่อนนายหนู นี่เป็นไง โอ้โหสุดยอดไปเลย เดี๋ยวเราจะเก็บไปถึง5 ล้านเลยนะทุกคน โอ้โห นายเป็นไรเพื่อนโดดดึงดึงทำไมเพื่อน นายเป็นไรอะ ตอนนี้หัวเราใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟแล้วมั้งเนี่ยเพื่อน โดดทำไมเพื่อน นี่ดูหัวเราเพื่อน ดูหัวเราซะก่อน ใหญ่มาก โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็จะใกล้ล้านหนึ่งแล้วนะ บอกเลยโอเคทุกคนตอนนี้ก็เต็มแล้วนะ ชื้อขายไป ไอ้หัวเราก็ใหญ่ยิ่งขึ้น ตอนนี้โอ้โห ขออภัยเสียงฝนตกด้วยนะทุกคน ว้าว โอ้โหเสียงฝนตกแรงมากก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงฝนตกแล้วก็ขออภัยนะครับ ตอนนี้ต้องการอีก 83 ล้านนะครับ จึงจะครบ 500 ล้าน โอ้โห นี่มันเยอะจริงๆ โอ้โห โดดเกือบถึงเกาะที่2ว้าว ตอนนี้เราก็ได้มา 40 กว่าล้านแล้วนะครับ ถ้าเป็นเงินไทยนะ โอ้โห ถือว่าโคตรเยอะนะครับ 40 ล้านเนี่ย ใช้เอามาซื้อสมุดอันเดียวเปลืองมาก ผมว่าเอาไปซื้อคอมยังดีกว่านะ 40 ล้านเนี่ย เอาไปซื้อบ้าน ซื้อของกิน ซื้อบ้านให้พ่อแม่ ซื้อรถอะไรอย่างนี้ดีกว่านะ ถ้าเรามีเงิน 40 กว่าล้านเนี่ย ไม่เอาไปซื้อสมุดแค่เล่มเดียวหรอก ดูตาผมซะก่อน หนู เห็นตาผมไหม เป็นไง ผมนี่ใส่แว่นอย่างหล่อเลย ต้องการอีก 80 ล้าน โอเคทุกคนเราก็ได้ครบ 80 กว่าล้านแล้วนะ เดี๋ยวเราไปขายกันเลย เอา โอเคทุกคนเราขายแล้ว เราได้มา 500 ล้าน เดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยนะครับทุกคน นี่สมุดใหม่ของเรา สมุดสีดำเป็นไง เดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยนะ จะหัวใหญ่แค่ไหน โบ๊ะ อ่านทีนึง โอ้โห โอ้โห 12 ล้านเหรอเนี่ย ไม่ใช่ 12 ล้านดิ เท่าไหร่วะเนี่ย 1,200,000 โอ้โห สุดยอดไปเลย IQ เยอะ เป็นไงครับท่านผู้ชม สุดยอดไหม ต่อไปเราจะมาไอ้นี่นะครับ ซื้อนะครับ ซื้อสมองให้มันเก็บจุได้เยอะขึ้นนะครับ นี่เลยนะ300 ล้าน โอ้โห 300 ล้านเลยเหรอ แล้วสมุดอันใหม่กี่บาท เอาทำไมดูไม่ได้อะ โอเคนี่ไง เดี๋ยวเราดูก่อน สมุดอันใหม่ โอ้โห โอ้โห อย่างเยอะเลยคุณผู้ชม 1,000 อะไรนะ 1,500 ล้าน โอ้โห อย่างเยอะคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวเราจะเก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำต่อเนี่ย ก็บอกผมกันได้นะ เออ บอกกันได้นะครับทุกคน โอ้โห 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 โอเคครับ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมดูคลิปผมเยอะๆนะครับ